นะ
พี่ป๊อปไปดูเขาสอนมาใน YouTube แล้วพี่ปี้ลองเล่นตามแล้วมันสนุกดีแล้วพอพี่ปี้เริ่มแก้ได้พี่ปี้ก็เลยจะมาลองทำสถิติให้ทุกคนดู เมื่อกี้ได้ประมาณสองวิ
สองนาทีกว่าสองนาทีนิดๆสองโห
เอ้ยไม่ใช่สองวิสองวิ สองวิ
นี่คุณจะเป็น genius ทางรูบิกเลยเหรอ
ก็คือประมาณประมาณประมาณสองนาทีสองวิมั้งคะประมาณนั้น
เออประมาณนั้นประมาณนั้น อ่ะ
อันนี้อันอันอันนี้ขอตั้งไว้จากตรงนี้เลย
ต่อไปนี่มาเริ่มนะ โอเค อันนี้คุณแม่เป็นคนทำให้นะไอ้ตีมั่วๆเนี่ย
ก็ก็ก็ อันนี้ก็คือดูอาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าแบบดูเขาสอนแบบพื้นฐานประมาณนั้นมั้งคะแบบดูในสอนเขาดูเขาดูเขาสอนใน YouTube เลยนะคะทุกคนอ่ะพร้อมแล้วค่ะ นี่
หนึ่งมา
อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นทุกคน
มามามา มามือใหม่ไง มือใหม่นะหนึ่ง
แต่
สองปุ๊บ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าโอ้ อ๋อขอโทษ จะไม่มีสมาธิใช่ไหมถ้าเกิดว่าร้องเพลง
ไม่ไม่ลองร้องเลยค่ะ
จริงเหรอ
มันจะได้แบบผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเหรอ เอาใจลงไปเล่นเองก็เจ็บเองทุกที
ไม่ใช่ แต่ดูทรงน่าจะ
คนโสดอ่ะจริงปะ
ทำลายสถิติยาก บอกเลย
อย่าเครียดนะ แม่จะนั่งจิบกาแฟชิวๆ
ไม่เครียดเลย
<laughs>
ตื้อตื้อ ชิลมากเลย
ถ้าคนจะลาก็คือลา
หนึ่งนาถึงหนึ่งถึงหนึ่งนาทียังเฮ้ย
คนจะไปก็คือไป
โอเคเต็มหมดแล้ว เฮ้ยอันอันนี้เร็วอันนี้เร็ว เฮ้ยแล้วมันไปไงต่อ เฮ้ยอันนี้ทำสุดไม่ค่อยได้แต่ก็ได้อยู่ ลงชุบชุบ เอ้ยเจ๊หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดทำลายสถิติ ทำลายสถิติ
ตกใจอีแม่ตกใจ
คือมัน มามาไม่กดหยุด
แล้วลูกเป็นอะไรวะเมื่อกี้ ไม่คิดว่ามันจะเร็วกำลังจะไปโฟกัสที่รูบิกอะพี่ปอ
ทำทำลายสถิติไปประมาณได้เลยเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ่อประมาณ
ครึ่งนาที สามสิบวิ
ไม่ไม่ไม่ เก่งรูบิกแต่ไม่เก่งคณิต เอาเรื่องนะ มันประมาณทำลายสถิติไป ประมาณ เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก ยี่สิบสี่วิ ใช่ยี่สิบสี่วิประมาณนั้นค่ะทุกคนเพราะยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบสี่ได้
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ต้องหลักสามสิบอะหลักสามสิบกว่า
ไม่ไม่หนูตั้งสถิติของหนูไว้อะหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ
อ๋อ ทำได้ได้ดีกว่าสถิติที่ตั้งไว้ โอเค โอเค
ใช่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ป๊อปเขาฝึกของเขาก่อน
เพราะว่าครั้งที่แล้วได้สอง สองนาที ใช่บ๊ายบายดีใจวะกดอยู่ที่หนูหนูได้แล้วเหรอไม่กดอยู่นะมันจะได้เร็วกว่านี้
เอาวันแล้วแม่จะรู้ไหมว่าหนูเอาแบบบอกต้องบอกว่ามาม่าหยุดอย่างเงี้ยเมื่อกี้กำลังจะโฟกัสอยู่อย่างเงี้ยนางเสร็จแล้วแล้วก็ตกใจหมดเลย อันนี้เดี๋ยวคุณแม่ทำมั่วๆไว้ให้แล้วนะเมื่อกี้
อันนี้ มาอันอันนี้หมามาทำมั่วๆให้ไว้แล้ว
ใช่ มาดูกันว่าเมื่ออันนี้จะดีขึ้นกว่า
อันอันอันนี้จะแอบมาทางนี้นะ
ไม่เข้าใจหรอก เออ พูดกับคนที่ไม่รู้เรื่องรูบิกก็มาม่าก็จะบอกว่าไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องค่ะ เออ อันนี้เมื่อเมื่อกี้สถิติคือหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิอ่ะโอเค
หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิ
ต่อไปค่ะ รอบนี้จะมาดูกัน
แต่น่าจะยากอยู่นะถ้าจะทำลายเพราะว่ารู้สึกว่าครั้งที่แล้วอ่ะมันไม่ต้องใช้อีกสูตรหนึ่งเพราะว่าถ้าใช้อีกสูตรหนึ่งมันก็จะแก้
ไม่รู้จักหรอกเด้อสูตรหนึ่งสูตรไหนสูตรไหนสูตรไหนเนี่ย
แก้แก้แก้ได้ คือคือถามว่า
ค่ะ
พี่คล่องไหมก็ไม่ได้คล่องแต่ว่าดูเขาสอนมามันจะต้องมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งจะบอกว่าถ้าใช้อีกสูตรหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะสามารถแบบแก้แก้ได้เลยไหมคะหมอ
อือหือ ไม่รู้ค่ะ พูดเลย
มันก็ก็ไม่เชิงแก้เพราะพูดไม่ถูกอ่ะพูดไม่เรื่องพูดไม่รู้เรื่องโอเคมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<laughs> อ่ะ มามัดจะกดแล้วนะ ชี้ชะตารอบนี้หนึ่งสองเริ่ม ถ้าคนจะลาก็คือลา คนจะไปก็คือไป ก็ในไหนทำฉันเสียใจ ก็ไม่จำเป็นอะไรนะร้องไม่เป็น
บอกเลยนะถ้าคนอย่างหนูอะทำมั่วเมื่อไหร่ต้องหนูจะบิดมั่วทันทีอะจะบิดมั่วแล้วเหมือนเริ่มเริ่มหมายถึงคือถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็น่าจะแก้ได้เอ้ยมันก็แก้ได้แหละแต่ว่า
มันต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลารู้สึกว่าสมองหนูรนไปหมดอะแล้วหนูแบบหนูต้องการแก้ใหม่อย่างเดียว
หนูอย่ารนสิลูก
ไม่คือไม่ไม่ไม่ได้ลนแต่แบบตอนนั้นเล่นกับเพื่อนก็แบบจะแก้ใหม่อย่างเดียวเพราะแบบหนูไม่รู้จะแก้ไงต่อแล้วอะนั่นแหละค่ะทุกคนไม่ผิดอันไปดูเขาสอนใน TikTok นะทุกคน basic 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 ที่ตอนแรกก็งงเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าสิบแปดวิแล้ว ป๊อป
ไม่ไม่ไม่ทันหรอกหนูหนูคิดนะเพราะว่า
หนึ่งนาทีแล้วพี่ป๊อป
ไม่ไม่น่าได้แล้วอ่ะเออชิบหมาม้าอย่าตี้หรือซี่ไม่ทันหรอกมันไม่ทันแล้วแหละเหลือยี่สิบเก้า มาแล้วมาแล้ว แต่ละ สองนาทีเอ้ย
เฮ้ยดีกว่ารอบแรกแต่ไม่ไม่ไม่ดีเท่ารอบสองแค่นั้นแหละไม่เป็นไร
รอบรอบแรกได้สองนาทีสองวิสอง
สองนาทีสองอืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่แก้ได้ก็โอเคเพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเล่นแล้วบางครั้งแบบทำมั่วเราก็สามารถแก้ได้นี่คือข้อดีของการแก้รูบิกได้สำหรับพี่ป๊อปนะสำหรับพี่ป๊อป
เก่ง เก่งแล้ว โอเค <laughs> โอเค
บ๊ายบาย